อัปเดตผลงานนิดนึงตอนนี้มีละครที่ยังไม่ได้ออนอยู่เรื่อง
อ๋อละครใช่ไหมคะละครไม่มีค่ะเกลี้ยงเลยค่ะคือต้องใช้คำว่า4 ปีนี้ไม่ได้ถ่ายละครเลยเพราะว่าเรา ตั้งแต่โควิดเนาะแล้วก็บวกกับการที่เรามาทำน้ำพริกแบบทำน้ำพริกออนไลน์ขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตอนนี้มันก็คือกลายเป็นอาชีพหลัก มันเป็นสิ่งที่จริงจังตอนนี้อาชีพก็คือเป็นแม่ค้าขายน้ำพริกนะคะก็ทำเองทุกอย่างเลยละครก็ยังไงก็ต้องขอบคุณผู้จัดจริงๆเพราะว่าติดต่อมาเยอะมากเลยนะคะแล้วก็ปีนี้ปฏิเสธไปก็ประมาณ4 เรื่องนะคะมันมีมาทุกปีเลยขอบคุณผู้จัดมากแล้วคือผู้จัดก็เข้าใจว่าตอนนี้เหมือนเราจริงจังกับการทำน้ำพริกเราขยายการผลิตเราก็เหมือนไปไหนไม่ได้อะยังปล่อยไม่ได้จนกว่าจะเจอคนที่เรารู้สึกว่าเออวางใจได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปเอาสูตรมาจากไหน
สูตรนี้ก็คือมาจากการ verb to เดา มาจากการฝันมันคือการลองผิดลองถูกเพราะว่าจริงๆถ้าเกิดเราไปเปิด YouTube เปิด Google หาว่าน้ำพริกชนิดนี้ต้องปรุงอะไรบ้างเราก็จะได้รสชาติที่เป็นสูตรที่เขาเอามาโพสต์แหละมันจะไม่ได้ออกจากตัวเราเองเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำพริกก็เลยมาจากตัวเองจริงๆนะคะก็คือลองผิดลองถูกแล้วชิมเอาอันไหนที่เรารู้สึกว่าอร่อยเราก็เอาอันนั้นแหละมาขายซึ่งคนที่จะชอบน้ำพริกเราก็จะเป็นคนที่ชอบทานรสชาติเดียวกัน
ปกติเราชอบทาน
เป็นคนชอบทานมาก ตั้งแต่ AF ทุกคนจะเห็นว่าตัวใหญ่มากนะคะตอนนี้ก็คงยังทานเหมือนเดิมแต่คิดว่าน่าจะเป็นพยาธิ ก็เลยตัวเหลือแค่นี้
เป็นน้ำพริกอะไรครับ
น้ำพริกที่มีอยู่นะคะตอนนี้ก็จะมีน้ำพริกหมูสับน้ำพริกปลาย่างน้ำพริกเผากุ้งแล้วก็มีน้ำพริกเห็ดหอมมังสวิรัติจริงๆเนี่ยเมนูที่ฝ้ายทำมาก็เยอะมากมีน้ำพริกก็ประมาณ7 ถึง 9 ตัวได้แล้วก็ จะมีเมนูสันคอหมูน้ำผึ้งมีขนมด้วยแล้วแต่อันนี้เราเป็นเหมือนโอมากาเสะโอมากาเสะคือหาอะไรได้ก็ทำอันนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่มีอะไรตายตัวแต่ว่ามันก็จะมี mass product ที่แบบลูกค้ากดอยู่ตลอดเราก็จะพยายามโฮตรงนี้เอาไว้แล้วก็ทำการบ้านคิดสูตรใหม่ตลอดตอนนี้ก็คิดสูตรใหม่แล้ว
ครับ ตัวไหนที่ได้รับความนิยมมากที่สุด
ไม่ได้โม้ขอจะโม้ซะหน่อย ตัวไหนที่ได้รับความนิยมที่สุดคือทุกตัว อยู่ที่ว่าเราจะสลับทำอะไรเหมือน ลูกค้าคือเมตตามากอย่างที่หนึ่งคือปุยฝ้ายมาทำน้ำพริกมันจะเป็นไปได้ยังไงอย่างแรกเลยคือเขาต้องเชื่อใจเราก็เลยกล้ากดคราวนี้พอกดปุ๊บสิ่งที่เขาได้รับมันอาจจะเกินคาดก็คือมันดันอร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็กลายเป็นว่าลูกค้าเขาเกิดความเชื่อเราไม่ว่าเราจะทำอะไรขึ้นมาเขาก็ยังจะลองยังจะกดก็เลยกลายเป็นว่าทุกตัวค่อนข้างดีหมดค่ะ
เรียกว่ากระแสตอบรับดีมากตั้งแต่เริ่มต้น
ใช่ค่ะกระแสตอบรับดีมากค่ะ
เราจะมีแตกลายเป็นของกินอะไรประเภทอื่นไหม
การแตกลายเป็นของกินประเภทอื่นคิดว่ามีเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็เป็นโรคแบบอยู่ไม่สุขอะนะชอบลองทำนู่นลองทำนี่อย่างตอนแรกมีแต่ของคาวมีแต่น้ำพริกมีแต่สันคอหมูน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนหลังเราก็แตกลายไปเป็นขนมเกิดจากความชอบเช่นเราชอบกินลูกตาลแต่ว่าที่ผ่านมาเวลากินลูกตาลทำไมเราเจอแต่ชิ้นเล็กๆแข็งๆบางๆอะไรอย่างเงี้ยฉันอยากลองทำทั้งลูกซิว่ามันจะอร่อยไหมก็คือเชื่อมทั้งลูกเลยแล้วก็กลายเป็นว่าเวลาขายก็ขายเป็นลูกอย่างนั้นเลยก็คือลูกค้าชอบมากค่ะ ใช่
มีเมนูที่แบบว่ามัดใจครอบครัวเลย ถึงว่า
เมนูมัดใจครอบครัวเหรอ
ครอบครัวอยากให้ทำให้ทาน
ถ้าเป็นด้วยตัวพี่ตามคือเราทำอะไรก็ได้เขาจะรู้สึกว่าเราเป็นคนทำกับข้าวเก่ง ทำอะไรก็อร่อยไปหมดเขาก็จะมีแบบบางทีเขาก็อยากกินอ่ะอย่างเช่นแบบ ก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำดำเพราะว่าอย่างตุ๋นก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำดำอะไรเงี้ยเราก็ทำของเราเอง
ทำ
ใช่ไก่ต้มน้ำปลาทำกะเพรา ทำแจ่วปลาร้าตำมือหรืออะไรเงี้ยเราจะเป็นคนทำอาหารบ้านๆถ้าทำกะเพราก็จะเป็นกะเพราบ้านๆเผ็ดๆแห้งๆอะไรเงี้ยเขาก็จะชอบมาก
สนใจเปิดเป็นร้านไหมครับเพราะดูแบบว่าทำได้หลากหลายเมนูมาก
จริงๆอ่ะเป็นสิ่งที่แบบ หลายๆคนจะงงว่าเราไม่อยากเปิดร้านอาหารนะเพราะเรารู้สึกว่าการเปิดร้านอาหารมันเหมือนว่าเราต้องอยู่กับความจุกจิกของหลากหลายเมนูแต่ว่าถ้าเราแบบโฟกัสไปที่แต่ละตัวแต่ละตัวที่เราทำนะช่วงเวลานั้นๆน่ะเราจะสามารถพัฒนา product ได้อย่างคนที่เคยกินน้ำพริกฝ้ายเมื่อ4ปีที่แล้วพอมากินตอนเนี้ยใน product เดียวกันรสชาติก็ไม่เหมือนกันละเพราะว่าเราเรียนรู้ตลอดเวลาว่ามันสามารถพัฒนาได้อีกในตัวของมันเอง ใช่ค่ะ
แฟนๆส่วนใหญ่ก็ยังมีแฟนคลับมาติดตามมา
คือแฟนคลับอะเอาจริงๆด้วย AF มันก็จะ20ปีแล้วเนาะแฟนคลับก็จะเหลืออยู่กระจุกเล็กๆแล้วตอนนี้มันเป็นสิ่งที่ดีกว่าปกติคือบางคนไม่ได้เป็นแฟนคลับ แต่ว่าอยากลอง ว่าน้ำพริกดารามันจะแค่ไหนกันเชียวอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากลองแล้วก็กลายเป็นว่าเหมือนเราได้แฟนกลุ่มใหม่ที่เขาเสพในน้ำพริกเราละเขาไม่ได้เสพที่ผลงานว่าเรามีละครเรื่องอะไรหรือเขาอาจจะมีถามไถ่บ้างว่ามีละครไหมเมื่อไหร่จะกลับไปเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเมื่อไหร่จะร้องเพลงแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าเขาก็ติดตามเราในเรื่องของการเติบโตในเรื่องของการทำน้ำพริกเพราะว่าเราก็จากที่เคยทำเล่นๆตอนนี้มันก็กลายเป็นจริงจังแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นอาชีพที่ดีมากๆเลยค่ะ
ถ้าพูดถึงชื่อปุยฝ้ายเนี่ยคิดว่าเหมาะกับน้ำพริกอะไรมากที่สุด
ปุยฝ้ายเหมาะกับน้ำพริกอะไรหรอ ถ้าชื่อน้ำพริกก็ต้องเป็นน้ำพริกหมูเสวยนะคะหมูเสวยเนี่ยก็คือจะมีรสชาติเผ็ดเค็มไม่หวาน เหมือนเราเลยเราไม่ใช่คนหวานเราเป็นคนที่ค่อนข้างโผงผางตรงไปตรงมาน้ำพริกตรงไปตรงมาแต่ว่ามันมีความลุ่มลึกอยู่ข้างในคนกินแล้วจะติดตัวนี้มากๆเหมือนเราค่ะ ดูไปดูมาก็เริ่มรักแปลกจังเลยรักมันเมื่อไหร่วะ
ครับช่องทางการจัดจำหน่ายอะครับมีช่องทางไหนบ้าง
ค่ะช่องทางก็จะมี LINE แอดนะคะแอดปุยแซบ PUISAABB หรือ ทาง TikTok ก็มีปุยแสบปากแล้วก็ทาง Shopee ก็ชื่อร้านว่าน้ำพริกปุยแสบปากค่ะ
โอเคที่พี่ขอสักพูดสงกรานต์นิดนึงสงกรานต์นี้มีแผนไปเที่ยวไหนยังไงไหมครับ
สงกรานต์ปกติช่วงเทศกาลไฟจะไม่ค่อยไปไหนเนื่องจากว่าหลายๆคนหยุดงานเนาะก็จะมีเรื่องของการเดินทางกลับบ้านการจราจรที่ติดขัดสงกรานต์ในกรุงเทพคือสวรรค์เพราะว่ารถไม่เยอะอยากไปไหนก็ได้ไปแบบสะดวกสบายมากเพราะฉะนั้นช่วงเทศกาลจะเป็นช่วงที่อยู่บ้านเยอะที่สุดนะคะแล้วก็พักผ่อนจริงๆไม่ได้ไปไหนแต่ถ้าจะเที่ยวเลือกเที่ยวช่วงที่นอกเหนือจากเทศกาลค่ะ
มันก็เป็นช่วงที่เราได้พักจากงาน
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าเวลาอยู่สงกรานต์พนักงานเขาก็กลับบ้านกันหมดนะเราก็ต้องอยู่ดูแลสถานที่ทำงานนะคะก็ดูแลแทนหลายๆคน
ครับถ้าเกิดไม่สาดน้ำเนี่ยเรามีวิธีการสาดยังไงที่แบบให้ความสุขกับครอบครัวให้ความชุ่มฉ่ำ
ถ้าไม่สาดน้ำสาดอะไรให้ความสุขกับครอบครัวสาดน้ำพริกปุยแสบปากสิคะ เพราะว่าเป็นน้ำพริกรสชาติดั้งเดิมเหมือนคุณแม่คุณยายทำให้กินค่ะสาดไปใส่ปากรับรองอุ่นๆแน่นอน
อีกนิดนึงก็คือว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยพอพูดถึงสงกรานต์เขาอาจจะนึกถึงการไปเที่ยวเล่นสาดน้ำแต่ว่าจริงๆแล้วคอนเซ็ปต์มันคือวันครอบครัวครับอยาก
ค่ะ โอเคจริงๆแล้วเนี่ยสงกรานต์หลายๆคนก็นึกถึงการสาดน้ำเนาะจริงๆแล้ววันปีใหม่ไทยหรือวันสงกรานต์เนี่ยก็เป็นวันครอบครัวเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันเป็นเทศกาลที่หยุดยาวและหลายๆครอบครัวได้มาเจอกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสงกรานต์นอกจากจะสาดน้ำเล่นกับเพื่อนแล้วอย่าลืมใช้เวลากับครอบครัวด้วยเพราะว่าเวลาที่เรามาทำงานกรุงเทพหรือบางคนไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศก็จะได้กลับมาช่วงนี้แหละค่ะที่จะรวมตัวกันแบบครบหน้าครบหน้าครบตากันก็อยากจะให้ใช้เวลาตรงนี้ให้คุ้มค่ามากที่สุดนะคะเพราะเชื่อว่า คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายก็คิดถึงลูกหลานเนาะเทศกาลกลับมาเจอกันทั้งทีก็อย่าลืมให้เวลาท่านด้วยนะคะเพราะจริงๆสวัสดีปีใหม่ไทยก็เป็นวันครอบครัวที่ยิ่งใหญ่อีกวันหนึ่งค่ะ
ครับฝากผลงานฝากผลิตภัณฑ์
ได้ค่ะก็ฝากด้วยนะคะตอนนี้ก็มีผลงานให้ติดตามก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้องเพลงเล็กๆน้อยๆนะคะมีงานพิธีกรบ้างและที่สำคัญที่สุดก็คือฝากแบรนด์น้ำพริกปุยแสบปากด้วยนะคะทุกตัวฝ้ายทำเองหมดเลยนะคะแล้วก็มันเติบโตจากสองมือของเราจริงๆยังไงอยากจะให้ลองเปิดใจชิมดูค่ะ